คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดครับ สไลด์แรกของลุงจ๊าบวันนี้ก็จะมานำเสนอเลขแปดทิศพิชิตความจน งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เลขแปดทิศพิชิตความจน ให้เลขสามกับเลขแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง ถึง สามศูนย์ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง ถึง แปดศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ให้เลขห้ากับเลขหก ถูกเลขห้าครับ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดสองห้า ครับมาต่อกันเลยครับ มาต่อกันด้วย เลขเด็ดคำชะโนด เลขเด็ดคำชะโนด งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขสองกับเลขหนึ่ง ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองหก สองเจ็ด สองแปด สองสาม สองห้า สองเก้า ศูนย์สอง สี่สอง หนึ่งสอง ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดคำชะโนด ให้เลขห้ากับเลขแปด สองตัวก็มี ห้าสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดสองห้า ให้ ห้าสอง ออก สองห้า ถูกเลขสองตัวท้ายท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันดูว่างวดนี้ เลขเด็ดคำชะโนดจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยสรุปผลคำนวณหนูผีพเนจร งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขสามครับ มี สามสอง สามสาม สามห้า สามแปด สามตัวมี เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสาม เจ็ดสามห้า เจ็ดสามแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสรุปผลคำนวณหนูผีพเนจรให้ ห้าสองเจ็ด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดสองห้า ครับเรามาตามกันต่อครับ เรามาตามกันต่อว่าสรุปผลคำนวณหนูผีพเนจร งวดนี้จะเป็นยังไง จะเข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับ เรามาตามกันดู ครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ คู่เด่น เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สองสาม ห้าสาม หกสาม ชุดเด่น สองเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับ เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ